ค่ะเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่หกเนาะ
ครับผม
หก มีนานะคะหกมีนา
ครับ
สองห้าหกแปด ค่ะ ก็มาส่งข่าวคราว เอฟ ซี นะคะ เพราะว่าเพิ่นก็ถามข่าวถามคราวมาหลาย มื้อคืนแม่ครูก็กำลังสิเดินทางไปโซ่พิสัยนะคะ จังหวัดหนองคาย ไปรำกับอาจารย์สมจิต บ่อทองนะคะ
ครับผม
เพราะว่าอาจารย์สมจิตก็พอดีเพิ่นงานหลายนะคะ งานหลายเพิ่นก็เลย ตอนกลับมาเพิ่นเมื่อย เพิ่นก็เลยไปโรงบาลทางบ้านไผ่เมืองพลพู้นล่ะ
ครับ
ไปทีนี้ก็แนวมันติดงาน รับงานไว้เนาะ เพิ่นรับงานไว้ยามมื้อคืนกับแม่ครูค่ะ วันที่ วันที่ห้าจั่งซี้น่ะค่ะ บัดทีนี้ก็เลยขอหมอออกมา เพราะว่าความดันเลาขึ้นสูงค่ะ ความดันเลาขึ้นสูงหมอก็ว่าบ่ให้ออกมา แต่ว่าเลาก็ญ้อนใจเนาะค่ะ ศิลปินนี่ล่ะ ให้ว่าเลือดศิลปินตายบนเวทีก็มีเนาะค่ะ
ครับ
ก็คือบ่อยากเสียการเสียงาน คือความรับผิดชอบเลามี
ครับผม
บัดนี้แม่ครูก็บอกอยู่ว่าพ่อคันบ่ไหวก็ยกเลิกซะเด้องาน
ออกจากโรงบาลจากขอนแก่นขอหมอออกแม่นบ่ครับน่ะ
แม่น ขอ ขอเพิ่นบ่ให้ออก หมอบ่ให้ออกว่าเถาะไป
หมอ เลาก็ขอออก
ขอว่าขอให้ได้ไปงานจั่งใด เพราะว่าแฟนเพลงก็ท่าอยู่จั่งซี้นะ
ครับผม
ให้ว่าไปได้อยู่แล้วเลาว่า บัดนี้หมอก็เลยว่าคันสิไปอีหลี
ให้เซ็นอย่างดี
ให้เซ็นซะก่อน คันเป็นหยังคันตายกลางทางครึ่งทางคือหมอบ่มีความผิด
หมอ หมอแม่นครับแม่น
ให้ว่าคน คนไข้ดื้อเนาะค่ะ แบบว่าด้วยใจนะคะ ด้วยใจรัก คือว่าเลาว่ามันสิตายก็ให้ตายเทิงเวที แต่ว่ามันบ่ตายเทิงเวที
ครับผม
มันสิตายครึ่งทาง บัด <laughs> บัดนี้
ครับผม
ค่ะ
บัดนี้แม่ครูไปลัดอยู่หนองหานนะคะ เมื่อคืนนี้เนาะ
ครับ
เว้า เว้าให้ฟังก่อน เพราะว่าผู้ลางคนก็อยากรู้จักข่าวคราวจั่งซี้น่ะค่ะ
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นก็ถามแม่ครูมาทางกลุ่มเนาะค่ะ ก็สิเว้าให้ฟัง แม่ครูท่าอยู่ พอดีพ่อเตก็โทรมาว่าแม่ครูกลับมาซะว่าซั้น อาจารย์สมจิตบ่ไหวแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวนี้เลาแบบว่าหายใจบ่ออก ทีนี้ก็ได้โทรเอารถโรงบาลนะคะ หมอวัฒนา เพิ่นก็ว่า โอ้ ใช้เวลาโดนเติบ
ครับผม
ยี่สิบนาที จะแม่ครูก็สิใจขาดเพราะว่าแม่ครู
อ
เพราะว่า
ืม
เห็นสภาพเลาอ่อนหมดแล้ว อ่อนแรงหมดแล้ว เพราะว่าความดันเลาขึ้นสูง แล้วก็เกี่ยวกับไตกับไทรอยด์เนาะ
ครับผม
ค่ะ โรคประจำตัวเพิ่น บัดนี้มัน มันเวลาพักผ่อนบ่มี เพราะว่าเลารับงานมา ใจเลาอยากไปให้ถึงงาน ก็ไปบ่ได้เนาะค่ะ คันแม่นไปก็ ก็เลยไปบ้านดุงก็คือหมดเลย
ครับผม
ก็มื้อคืนนี้ยังว่ามีปู่ช่วย แม่ครูบนปู่เนาะค่ะ เว้าปู่เอ๊ยช่วยแหน่ ช่วยให้พ่อสมจิตนั่น ให้เลาแคล้วคลาดปลอดภัย ปู่ก็ว่าพ่อล่ะช่วยบ่ช่วยเสร็จบักกองดองเลาว่าเมื่อคืน เพราะว่าคันคันออกจากเขตหนองหานแล้วแม่นเลย
อืมสา สาธุ ๆครับ
ก็จั่งว่าเป็นจั่งบุญ แต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ถามข่าวมาเนาะค่ะ
ครับผม
บัดนี้ก็ตกใจหมดนั่นล่ะ ทุกคนทก ตกใจก็ได้โทรหากันเนาะค่ะ ก็แม่ครูก็ตามไปเมื่อคืนนี้ ตามไปหมอก็ ต้องได้เบิ่งใกล้ชิด เพราะว่าเข้าฉุกเฉินแล้วก็เดี๋ยวนี้ยังอยู่ตึก ไอ ซี ยู อยู่
ครับผม
เนาะค่ะ เพราะว่าต้อง ต้องหมอต้องได้เบิ่งตลอดเวลาค่ะ
ครับ
ก็คือความดันบ่ทันลง ความดันว่างหั้นมันขึ้นอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เนาะค่ะ บัดตอน ตอนนี้ตอนแม่ครูไปมื้อเช้านี้มัน มันอยู่ที่ ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบหกเนาะค่ะ
อื
ร้อยหกสิบหก ร้อยหกสิบสองนี่ล่ะ
ม ความ ความดันสูงนะครับ
อืม ยัง ยังบ่ทันลงอยู่ คัน คันปกติก็คือ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบห้า ร้อยสามสิบ ก็ถือว่าธรรมดาเนาะค่ะ
ครับผม
ก็ภาวะเทิงเกี่ยวกับหัวใจนำเนาะค่ะ นี่ล่ะเพิ่นก็สู้ด้วยใจนะคะ
งานก็หลายบัดนี้ครับ
แล้วก็ขอปู่ มื้อวานจนได้ไห้ใส่กันเนาะค่ะ ทีมงานเราก็ดาย เพราะว่าขอพรจากปู่ตาของเราให้สร้างปู่นาโคแล้ว ปู่ก็ว่า เออ ก็ เราก็เฮ็ดบุญไปนี่ล่ะ บุญนี่ล่ะสิหนุนส่งว่าซั้น ขอปู่เด้อปู่เด้อ ต่ออายุขัยเพิ่นนำ ก็เลยว่าจั่งซี้ บัดนี้ทีมงานเราผู้ลางคนก็เฮ็ดจั่งใดก็ได้เด้อปู่ว่าซั้นว่าให้ ให้เพิ่นอายุยืนนะ ยาวแหน่ ปู่ก็ว่าคันทางแก้ก็คือการทำบุญ
ค่ะ
แล้วก็ให้ลูกหลาน เอฟ ซี สายบุญปู่นี่ล่ะไปสร้างปู่นาโค ไปหิ้วปูนหิ้วหยังจั่งซี้นะ
ค่ะ
แม่นคุหนึ่งก็ได้บุญ ปู่ว่าก้อนหินก้อนหนึ่งก็เป็นบุญ
ค่ะ
ค่ะ ไปแล้วผสมประสานกัน ปู่ขอ สร้างปู่นาโคแล้วก็ขอพรเพิ่นเท่านั้น
ค่ะ
ค่ะ ขอให้ช่วย คือให้เรื่องร้ายกลายเป็นดีว่าเถาะไปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ถือว่าดีขึ้นจักหน่อย แต่ว่าก็บ่ทันปกติเนาะค่ะ งานเพิ่นก็มีไว้อีก รับใส่กับแม่ครูวันที่แปด เทิงกลางวันกลางคืนยโส แม่ครูว่ามันคือสิไปบ่ได้ก็อาจจะยกเลิกเนาะค่ะ พอยกเลิกก็จำเป็นเนาะ
ครับผม
เจ้าภาพก็ต้องเข้าใจเนาะค่ะ เพราะว่าเรื่องการเป็นการตายแม่นบ่
ครับ
เลา เลารับไว้เดี๋ยวนี้มีกลาง กลางวันกลางคืนแปด แล้วก็สิบ
ค่ะ
แล้ววันที่สิบสองบัดนี้บ้านเตาไห อันนี้คัน คันอาจารย์สมจิตไปบ่ได้ก็สิได้นั่งรถไป ซื่อล่ะ ก็แม่ครูก็สิพาขึ้นล่ะ
ครับ
แต่ว่าก็คัน
ครับ
คันมันร้ายแรงอีหลีก็คือขึ้นบ่ได้ก็
ค่ะ
ครับ
บ่เป็นหยังทีมงานแม่ครูก็ครบคือเก่าเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็พ่อสมจิตเลาก็เว้ากันอยู่ว่าไปได้ไปได้ใจเลาเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็วันที่สิบสี่อีกนะคะ ศาลที่ ที่กาฬสินธุ์ของแม่ฮันนี่นะคะ วัด
ค่ะ
วัดบ้านเมยเนาะ บ้านเมย
ครับ
ก็ไปคือเก่าบ่ได้ยกเลิกเนาะค่ะ อันนี้งานของแม่ครูบ่ได้ยกเลิก เพราะว่ามันมีทีมงานของแม่ครูก็มีรุ่งฟ้ากุลาชัยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีจินตหรา ไมค์ทองคำเนาะค่ะ
ค่ะ
จินตหราสอง วันที่สิบสี่นะคะ
ค่ะ
ครับผม
เอ่อ ส่วนวันที่สิบสองกลางวันนะคะ กลางวันก็อยู่วัดบ้านเตาไหคือเก่า อาจารย์สมคิดก็เบิ่งอาการก่อน คันเพิ่นไปได้เพิ่นก็สิไปนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือ คือใจสู้อยู่แล้วไปได้หมดนั่งกินข้าวไปได้หมด
ค่ะ <chuckles>
แต่ว่า ระบบเนาะค่ะ ระบบหายใจเนี่ย
คันออกจากโรงบาลแล้วก็เป็นรายใหม่ <chuckles>
เออ มัน มันก็สิย้านวูบจั่งซี้ ย้านเอาบ่ทันเนาะค่ะ
ครับผม
เพราะว่าความดันเพิ่นก็ยังอยู่ร้อยหกสิบกว่าเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้ตอนแม่ครูออกมาร้อยหกสอง ร้อย
อื
สิว่าบอกเลขอีกแล้วบัด
ม
หนึ่งหกสอง <laughs>
<chuckles>
ค่ะ
ร้อยหกสิบสอง เพราะว่าเมื่อคืนนี้มันร้อยเจ็ดสิบเนาะค่ะ ร้อยเจ็ดสิบห้า
ครับ
มันก็น่าเป็นห่วงเนาะค่ะ เกี่ยวกับระบบหายใจ ไทรอยด์นะคะ นี่ล่ะก็คือห่าเที่ยมันวูบมันก็บ่ได้สั่งไผเนาะค่ะ
ครับผม
แต่ว่าเมื่อคืนนี้เป็นจั่งบุญเนาะค่ะ เป็นจั่งบุญ อันนี้ก็ด้วยแรงบันดลบันดาลปู่นี่ล่ะติเนาะ ส่วน ส่วนหนึ่งเพราะว่าปู่ว่าคันไปหวิดก็คือบ่ได้ แต่ว่าปู่เว้าอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแตงโมเนาะ
ครับผม
ค่ะ แม่ครู
ปู่ว่าว่าเขามาเอาแล้วเมื่อคืน
อื
ค่ะ
มาแล้วว่าซั้นสองนายว่าซั้น
ม
ค่ะ
ครับ
ปู่ว่ามาหยัง <chuckles> มาหยังไว้ก็มารับเอาตั่ว มารับเอาไผว่าซั้นว่า
ค่ะ
ก็เลยว่ามาอิหยังก็ เขียนว่าสมจิตนั่นวะ
ค่ะ
อืม
อ้าวก็รู้จักเขียนผิดแหน่เป็นบ่เลาว่าเฮ็ดตกหล่นเป็นบ่
ค่ะ
เฮ็ดเฮ็ด
ค่ะ
เฮ็ดบัตรตก ตกหล่นนั่นล่ะว่าซั้นตกหล่นก็จากสมจิตเป็นสมมิตร
ค่ะ
<chuckles> จั่งซี้นะ
อือฮึ
ค่ะ <chuckles>
บัตรตกหล่นแล้วก็มันสูญหาย ต้องจั่งได้ค้นหาข้อมูลต้องใช้เวลาจั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะ
คือขอยืดเวลาเพิ่น
ค่ะ
ค่ะขอยืดเวลา
อืม
ออกไปให้พ่อสมจิตได้อันนั้นก็ ปู่เลยว่าจั่งซี้ล่ะ ปู่เลยว่าอาสิส่งบุญให้ดอกว่าซั้น
ค่ะ
พ่อสิให้
ค่ะ
สิให้เพิ่นหั้นนะ ผู้เพิ่นมาหั้นน่ะ
ค่ะ
ส่งบุญส่งหยังให้ เพิ่นก็เลยกลับคืนเลาว่า นี่ล่ะ ห่าเที่ยก็มันก็เป็นตาเชื่อเดะค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ครับผม
มื้อคืนนี้ โอ้ แม่ครูเห็นนี่สลดใจเลย
ค่ะ
สลดหดหู่ เพราะว่าเลาว่ามันสิหมดแล้วแต่มื้อคืน เพราะว่ายางตายออก
ค่ะ
ให้ว่าเหี่ยแตกเหี่ยแตน ให้ว่าทุกอย่างแล้วอ่อนหมดแล้ว ตอนแม่ครูไปบาย เลา เลาอันนั้นเนาะ ตีนมือ ก็เลยว่าปู่มาแล้ว ก็เลยมาจับหน้าผากจับหยังก็เซาอยู่ดอก ปู่ว่าบ่เป็นหยังดอกจั่งซี้นะ ใจแข็งแข็งไว้ รถโรงบาลจั่งมาเอาเนาะค่ะ อันนี้ล่ะสังขารเนาะค่ะสังขารของคน
ครับผม
สังขาร ปู่ว่าสังขารมนุษย์บ่มีไผอยู่ค้ำฟ้า บ่มีไผเกินร้อย ยากสิมีผู้เกินร้อย แต่แปดสิบก็หลงหน้าหลงหลังเลาว่า <chuckles> แต่ว่านี่ล่ะเพิ่นว่าสร้างความดีสร้างบุญไว้ พ่อสมจิตก็มีโอกาสได้มาสร้าง แม่ครูว่าก็มีโอกาสสิได้มาสร้างปู่นาโคค้ำไปกันไปเนาะค่ะ พร้อมกับทีมงานของเราสายบุญเนาะค่ะ ให้ว่าส่งกำลังใจมาให้พ่อสมจิตเทิงเข้าในกลุ่มเนาะค่ะ แม่ครูก็มีโอกาสได้มาเว้าให้ฟังนะคะ อาการ
ครับผม
จั่งใดเดี๋ยวแม่ครูก็สิส่งข่าวเรื่อยเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เลาก็อยู่ใกล้หมอ ให้ว่าอุ่นใจนะคะแต่ว่าก็สิให้ปกติร้อยเปอร์เซ็นต์ก็บ่แม่นนะคะ
ครับเพราะว่า
คือยืนเทิงเวที เพราะว่าบางเที่ยมันร้อนจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ อากาศร้อนครับ เป็นครับ
แต่ว่าใจว่าเพิ่นใจเลาสู้ค่ะ เบิ่งแล้วใจสู้แล้วก็พร้อมที่จะขึ้นเวที คิดว่าเจ้าของสิเฮ็ดได้แหม
ครับผม
แต่ว่าสังขารมัน มันบ่ให้แล้ว
ค่ะ
ก็คือแม่ครูนั่นล่ะใจ แต่ว่าเมื่อยปานใดก็ขึ้น บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ห่าลางเที่ยร่างกายของคนเนาะค่ะ ร่างกายของเราคือว่าล่ะ มันก็อ่อนล้าอ่อนเพลียไป เราก็ต้องให้ เวลาเจ้าของพักผ่อนนำเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ สำหรับปู่ให้แม่ครูไปหยิบไปจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็มื้อวานนี้ โอ๊ย บอกแตงโมบอกคักบอกแน่ ให้แม่ครูไปหยิบจับเก้าเก้าเจ็ด
ค่ะ
อื
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ม
เก้าเก้าเจ็ด แล้วก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าอยู่หั้น ออกหมดทั้งสามรายการ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม อือ
สามตัวก็คือเก้าเก้าเจ็ดเลยค่ะ
นี่ เออนี่ล่ะคือ พ่อสิให้มาลัยแม่ครูบ่ เลาว่ามื้อวานน่ะ เก้าเก้าเจ็ดจั่งซี้
ค่ะ
ป๊า ก็บอก อั่น ฉายาของแม่ครูเก้าเก้าเจ็ดของ ของ ของพ่อสมจิตสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ค่ะ
เนาะอือเลาเว้าจั่งซี้ล่ะ
ครับผม
ค่ะ
บัดนี้แม่ครูฟังหลายเนาะค่ะ ช่วงสองทุ่มนี่ล่ะ ช่วงนี่ล่ะพอดีรถเขามา รถโรงบาลมาเอาเราพอดี
ครับผม
นั่นล่ะค่ะ ก็คือเราให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ ให้เป็นแนวทางหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้เนาะค่ะ
ครับ
ความเชื่อส่วนบุคคล เราก็วินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ก็มื้อคืนก็เอารถแดงปู่ไปล่ะเมื่อคืนนี้
ครับผม
อั่น ไฟ ไฟอันนั้นก็วาบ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 อยู่แม่ครูไป
อืม
อืม
แง้งใส่ดากรถปู่ก็ออกเลย
เออครับผม
ห้าหนึ่งเจ็ด ค่ะก็
อืม
แต่ว่าก็ปู่แสดงปาฏิหาริย์ให้เบิ่งก็คือรถเบนซ์เนาะ
ครับผม
รถบักเบนซ์มันเปิดฝาเอง เปิดฝาท้ายเองแหม
ครับ
กุญแจบ่ได้ใช้จั่งซี้แล้วก็ใส่กระเป๋า กระเป๋าก็อยู่ในห้อง กระเป๋าใบ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ นั่งกินนำกันเห็นหมดเทิงยิ้มเทิงแตงโม ทีมงานเราประมาณบ่เจ็ดแปดคนบ่
ค่ะ
ครับผม
นั่งกินข้าวอยู่ ตอนแรกก็เปิดไฟ
ค่ะ
ตอนที่แม่ครูกลับมาแต่ไปรำแล้วเดะนี่ คือมื้อหนึ่งคืนหนึ่งแล้ว แล้วบัดนี้เที่ยที่สองก็เปิดมาบมาบให้ ให้พวกยิ้มได้แตะได้ถ่ายเบิ่งว่า
ค่ะ แม่นค่ะ
ว่ามีปู่อยู่เด้อจั่งซี้นะ
ค่ะ
ครับผม
ก็ ก็แล้วไป ก็คิดว่ามันสิเป็นเรื่องธรรมดา ทีนี้กินข้าวกินไปกินมาบัดนี้ ท้ายฝารถจั่งใด ฝากระโปรง เขาเอิ้นอิหยัง ฝาท้ายเนาะ
ฝาท้ายครับ
ฝาท้ายเปิดขึ้นเอาเองแหม
ค่ะ
เป็นตาเงิดคือหยัง ร้องซั้นแหล้วแม่ครูร้อง แตงโม แตงโม เห็นอันนี้บ่ซั้น ผู้นี้ก็อ้าปากค้างคือกัน
<chuckles>
เอากุญแจบ่มีเนาะเปิดได้จั่งใด
แม่นค่ะ
ขึ้นจั่งซี้ค้างอยู่จั่งซี้ล่ะบัดนี้ไฟขึ้น
ฝาท้ายทะ ไอ้ รถนี่ สมัยซุมื้อนี้คันคนบ่ไปซูนสัมผัสนี่สิบ่ขึ้นเดะครับ
แม่น คัน คันเราต้องมีกะ เราก็ต้องมีกุญแจพร้อมเดะ
ค่ะ
ครับ
แม่นไปซูน
อืม
ตอน ตอน ตอนที่ สอง แม่นบ่ ที่ว่าไฟกะพริบ
เออเออ ก็มีคือ
ยังมีการล็อกอีกต่างหาก
เออ ล็อกพร้อมเดะ
<laughs>
พอ พอ พอดี เออ ดังก๊อกแก๊กเนาะ
ค่ะ เปิดรถ
พอพอดีเปิดไฟแล้วล็อกเอง
ค่ะ ค่ะ
บัดทีนี้ล็อกเรียบร้อยแล้วบัดนี้ ถิ้มช่วงอยู่ประมาณบ่แม่นยี่สิบนาทีพู้นติ
ค่ะ
เรานั่งกินข้าวเฉยบัดนี้ก็ เอ๊ พวกนี้เหลียวบ่หมด <laughs> โอ้ เป็นจั่งซี้ก็เป็น เออ รู้แล้วล่ะปู่ซั้นดอก รู้แล้วล่ะว่ามีปู่อยู่นี่
ค่ะ ตั้ง ตั้งแต่เสียงล็อกนี่ก็อภินิหารพอแรงแล้วแหมครู
อืมนี่ล่ะคนเราบ่ได้ฟังกับหูบ่ได้ดูกับตานี่คือสิบ่เชื่อ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลอีกล่ะแตงโม
ค่ะ แม่นค่ะ
อืม
<laughs> ความเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าปู่จะให้เป็นลาง หรือว่า
ค่ะ
จะให้เป็นแบบว่าอย่าลืมเด้อสิบเก้าจั่งซี้
ค่ะ
อย่าลืมเด้อสิบเจ็ดจั่งซี้ก็เป็นไปได้
ครับผม
บางเทื่อบางทีลูกหลาน โอ๊ย บอกทุกงวด <laughs> บอกทุกงวด
ค่ะ <chuckles>
บอกแต่ว่ามื้อวานนี้ปู่ย้ำคัก
ค่ะ
ย้ำสิบหก สิบเก้า
ค่ะ
ค่ะ คันแม่ครูสิไปหยิบก็ไปหยิบตั่ว เลาก็เลยว่าจั่งซี้นะ สิบหก
ค่ะ
สิบเก้า แต่อย่าลืมฉายาเก้าเก้าเจ็ด เพิ่นว่าไป
ค่ะ
อื
จั่งซี้
ม
แต่งขันขึ้นหาปู่เนาะค่ะมื้อวาน มื้อนี้ก็เป็นวันพระ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะเป็นวันพระแล้ว วันปู่ว่าวันที่สิบห้า เลาบอกว่าวันที่สิบห้าให้แม่ครูกับอาจารย์สมจิตพากันไปจุดธูปคนละสิบเก้าดอกเด้อ
ค่ะ
ครับ
จุดแล้วก็เพื่อจะสิสร้างปู่นาโคไปบอกไปกล่าวเพิ่น
ค่ะ
ก็เพื่อ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่น เพิ่นสร้างแล้วล่ะ เพิ่นเฮ็ดแล้วล่ะ แต่ว่าให้แม่ครูไปจุดธูปใหม่ ปู่ว่าให้ไปเว้าไปบอกไปกล่าวให้สร้างสำเร็จจั่งซี้นะ
ครับบอกกล่าวเพิ่นครับ ครับผม
อย่าให้มีมารมาผจญจั่งซี้ แล้วก็ขอพรเพิ่นให้อายุมั่นขวัญยืน คือปู่เลารู้ล่วงหน้านะ
ครับผม
แล้วอาจารย์สมจิตก็เลย อั่น เพิ่งจะมาป่วยจั่งซี้นะ แต่ว่าเพิ่นก็
ครับ
เพิ่นก็บอกล่วงหน้าแล้ว ปู่ว่าให้ไปจุดธูปบอกกล่าวให้ได้สร้างนำกัน แล้วก็มื้อนั้นก็ให้แม่ครูจุดธูปแหน่ว่าซั้น จุดธูปเสี่ยงทายแหมยิ้ม
ครับผม
ปู่เลาสิ เลา เลาสิ อั่น เลือกให้
ครับ
ค่ะ เสี่ยงทายใส่วันที่สิบหก แต่ว่าวันที่สิบห้าน่ะแม่ครูสิไปจุด แต่ว่าวันที่สิบห้าตอนกลางวันก็สิไปรำถวายที่วัดป่าบ้านมืดก่อน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ส่วนกลองยาวบัดนี้เว้าก่อนใกล้ใกล้นี้เนาะ
ครับ
กลองยาวคือแอปเปิลนี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็สิมีโชค เพิ่นก็สิอาจสิบนปู่ไว้เนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิถวายกลองยาวปู่นี่อยู่หอปู่ ผู้ใดสิมา
ค่ะ
อืม
ร่วมก็ได้วันที่สิบเอ็ดเด้อค่ะ สิบเอ็ดกลางวัน วันที่สิบเอ็ด เพราะว่าวันที่สิบสองแม่ครูก็บ่ว่าง สิบสี่ก็บ่ว่างจั่งซี้นะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยจัดใส่สิบเอ็ด ถือว่าถวายปู่ ผู้ใดอยากมาฟ้อนใส่กลองยาวมาเสริมบารมีก็มาเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
มื้อวันที่สิบเอ็ด คัน คันเราเอาวันที่สิบห้าเราก็บ่ไหวแม่นบ่
ครับ
หลังจากกลับจาก อั่น ศาลแม่ฮันนี่แล้วก็มา มาของป๋าหำอีกเดะบัดน้ำพองอีกเดะ มีงานต่อเดะ
ค่ะ
ก็สิมียามมื้อคืนก็สิมีน้องใหม่เมืองชุมแพ
ค่ะ
วันที่สิบสี่เดะยามมื้อคืนของป๋าหำน้ำพอง
ค่ะ
ครับผม
ก็มีแม่ครูแล้วก็เพิ่นถอดตัวไปเนาะค่ะ แล้วก็มีอาจารย์สมจิต อาจารย์สมจิตจักสิไปได้บ่ได้ แต่ว่าคันไปได้เพิ่นก็ไปคือเก่า
ครับผม
ค่ะ คันตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่เลาว่าไปได้ แต่ว่าเราก็เป็นห่วงสุขภาพเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่ากลางคืน กลางคืนเลาก็สิไคอยู่ดอก
เออ กลางคืนก็สิบ่เมื่อยหลาย
ครับ
ก็พอให้
คันเลาเมื่อยก็ให้เลา
แฟนเพลงเนาะได้เห็นหน้าเห็นตาก็ดีใจเออพอได้อันนั้นให้เลานั่งก็ได้ดอก
ครับผมแม่น ร้องจักเพลงสองเพลงจั่งซี้นะครับผม ครับ
ค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้เนาะค่ะเนาะ
อืม
ทุกทั้งสองก้ำสองฝ่ายล่ะ ทั้ง เอฟ ซี เทิงเพิ่นก็อยากเห็นเนาะ นักร้องดังคือว่าล่ะ เพิ่นก็อยากเห็นศิลปินนะ
ค่ะ
มื้อคืนนี้เพิ่นก็ผิดหวังเป็นแถบแถบ แต่ว่าก็ขอโทษขออภัยแทนเพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่า
ครับผม
คือเหตุสุดวิสัยเนาะค่ะ บ่อยากให้เกิด บ่อยากให้มี แต่ว่ามันก็เกิด คือเลือดศิลปินทุกคนเนาะค่ะ ศิลปินอยากทำหน้าที่หมดซุคนนั่นล่ะค่ะ แต่ว่านี่ล่ะสังขารบ่ให้เนาะ
ครับผม
มันก็ได้ฟุบเทิงเวทีก็หลายราย
ค่ะ
ค่ะ จั่งใดก็เห็นใจซึ่งกันและกัน บ่แม่นว่าเราเบี้ยวงานอิหยัง แต่ว่ามัน มันเหตุสุดวิสัยค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ จั่งใดก็ฝากไว้ เอาเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
บอกบุญนะ ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรงค่ะ สาธ
สาธุ ๆ คุรับ